มาเด้อพ่อแม่พี่น้อง มาดับหน้าซอยนะครับนี่ กล้า เกิดมันนี่เป็นโลกามันดำครับ มองมันบางมันตายครับ กะลอยมัดนี่แหละครับ นี่ดำ มันว่าง โลกามาเมื่อเช้าครับ ก็เลยจะมาดำ ตอนบ่ายๆจ้างเพิ่นลกให้มัดละห้าบาท ร้อยมัดครับ นี่ก็ตำบักหุ่งกินข้าว เที่ยง สองคนคือเก่าครับ ลมแห้งๆครับอยู่ทงบรรยากาศ อากาศอยู่ทงอยู่ท่าครับ เอาเครื่องไว้ตัดหญ้าให้งัวพร้อม สองไฮ่ครับมี ไฮ่นี่กับไฮ่เทิงนะครับ นี่ครับกะ อันนี้ลกมาแต่หมู่บ้านครับสิดำมื้อนี้แหละเอามันแล้วครับ เอาหมู่หม้องน้ำท่วมมันนี่แหละครับหม้องมันบ่เกิด ว่าแล้วฝนตกครับ ตกน้ำมาท่วมหมู่เกิดก็เกิดหมู่บ่เกิดก็ท่วมตาย วิถีชาวนาครับ บ่เฮ็ดบ่สร้างผู้ใดจะมาเฮ็ดให้เราเนาะครับเนาะ เฮ็ดไป ตายไหมครับบ่รู้ว่ามันเป็นหยังคือกัน โซน้ำตายบ่ นี่ น้ำก็เริ่มมีแล้วครับ อะไร น้ำหลายแล้ว เคียงเอวแล้วครับ นี่ครับโอ้พอบ่ดอกกาครับร้อยมัดนี่ ชมบรรยากาศ ไปชมบรรยากาศครับ ไป หัวก็อ้อม เอ้ออู้ ปวดขาครับย่างก็บ่ได้ หัวก็อ้อมนะครับ เห็ดเพาะหลายๆครับคู่กระเทียนแต่ว่าเขามาหาไปเบิดแล้ว เจ้าของนี่กินเทื่อเดียว เขามาหาไปขายได้หลายพันอยู่ครับ โลละสองสามร้อยพุ่นเนาะครับ เห็ดเพาะ ครับ โดดน้ำ เขาเพิ่นงามงามครับ เขา ตรงดีป่ะครับ อ้อมสองมือครับ จังแล้ว ครับ นี่ก็สามมันแล้วครับ สามมันหลายธงแล้วครับ สามสี่ธง อันนี้ธงสุดท้ายครับ เกี่ยวให้มันแล้ว จะได้ไปหาเฮ็ดงานเฮ็ดการครับ บรรยากาศ โคกหนองนา ก็จะออกมาอยู่ทุ่งนี่ครับ บรรยากาศ หาเงินจักหน่อย มีเงินก็สิว่าสิมาสร้างเรือนอยู่นี่แหละครับ อยู่กับลูก เพราะว่า มีบ้านเนาะ ซุมื้อแออัด นะครับ คอยเฮ็ดคอยสร้างไปครับ ลูกชาวนาเนาะ หมดเวลาก็ต้องเฮ็ดต้องทำครับ